สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Baby in Yellow ค่ะ ทุกคนก็จะสังเกตแล้วนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งกับเด็กน้อยเสื้อสีเหลืองนะคะ แล้วก็เขาจะมี quest อยู่ด้านบนบอกว่าให้เราควรทำยังไงบ้าง ขอสำรวจบ้านนิดนึง ตรงนี้จะเป็นอะไรเป็นห้องครัวนะคะ นี่มีตู้เย็น แล้วก็มีของเยอะแยะเลยค่ะ หยิบได้ด้วยนะ ด้านนู้นน่าจะเป็น ห้องน้ำนะคะ นี่ตรงนี้ มีแมวสีดำอยู่ด้วย โอเคค่ะ สวัสดีเจ้าหนู มองตามใหญ่เลย โอ้โห ดูสิคะเนี่ย เราสามารถอุ้มเขาได้ด้วยนะคะ คืนที่1ป้อนอาหารเบบี หยิบขวดนมในตู้เย็น โอเค ไปหยิบขวดนมในตู้เย็นนะคะ เจอแล้วค่ะ เด็กน้อย โอ้โห รู้สึกเหมือนดีใจ เอ้าอะไรเนี่ย เปลี่ยนผ้าอ้อมงั้นเหรอ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจ ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมกันในห้องน้ำแล้วเนาะ หน้าตาไม่ค่อยน่าเอ็นดูเท่าไหร่ ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ วางได้ไหม นี่น่าจะไม่ใช่ที่เปลี่ยน อันนี้เหรอ อุ๊ย ไม่ใช่ ลงไปในโถส้วม ไม่ได้ตั้งใจขอโทษ อันนี้ไง ที่เปลี่ยนผ้าอ้อม โอ๊ยตายแล้ว เฮ้ย หยิบผ้าอ้อมขึ้นมา อุ๊ย หาย เอ้า ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะไปเอาเจ้าหนูเข้ามาก่อน อะไรของเธอเนี่ย ทำไมเธอคลานเร็วจังเลยอะ โกรธเราหรือเปล่า นั่งเราตรงนี้ก่อน ผ้าอ้อมผ้าอ้อม เปลี่ยน อุ้มเจ้าเด็กนี่เข้าไปในห้องนอนเหรอ ขึ้นไปในห้องนอนนะ น่าจะอยู่ด้านบนนะคะ ประตูนี้ล็อก อุ๊ย ตรงนี้มีรอย แมวด้วย อ๋อ นี่ไม่ใช่ห้องนอนนะคะ นี่น่าจะเป็นห้องนอนเด็ก อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว อุ๊ย ขอโทษ รุนแรงไปนิดนึง ต่อไปเขาบอกว่าหาหนังสือนิทานแล้วก็นั่งลงบนเก้าอี้นี่หรอ นี่ไงหนังสือนิทาน ฮึบ โอเค เรามาเริ่มอ่านหนังสือนิทานกันเลยดีกว่า หนังสือนิทานเรื่อง The Prince and the Cat นะคะ ในดินแดนอันไกลโพ้นกับคืนที่มืดมิด เจ้าชายนอนหลับอย่างรวดเร็วจนกระทั่งมีแมวตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาบนเตียงของเขา ฉันไปเจอสวนลับมา เจ้าแมวตัวนั้นพูดอย่างยินดี และพวกเขาก็วิ่งออกไปเป็นนับสำรวจในตอนกลางคืน พวกเขาเดินผ่านประตูสวนสีทอง ดูสิ ต้นไม้ตรงนั้นสวยมากเลย พวกเขาเดินผ่านทางเดินที่โรยไปด้วยหินกรวดอันสวยงาม ดูสิ ดอกไม้ตรงนั้นสีสวยสดใสเลย และพวกเขาก็เดินผ่านไปที่น้ำพุที่ไหลอย่างสวยงาม ดูสิ ดูสิ น้ำตรงนั้นเหมือนกำลังเต้นรำอยู่เลย ดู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  แต่เจ้าชายกลับไม่ชอบสวนและเริ่มเตะต้นไม้ เขาขุดดอกไม้ขึ้นมาขว้าง ดึงและรั้งใบออกมาจนหมด เขาทำลายทุกอย่างเพื่อความสนุกสนานของเขา เจ้าแมวเฝ้าดูด้วยความหวาดกลัว ฉันทำอะไรผิดไปเนี่ย ฉันไม่ควรพาเขามาที่นี่เลย <gasps> อุ๊ย เป็นคนที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะเนี่ย เจ้าแมวในเรื่องจะเป็นตุ๊กตาแมวตัวนี้หรือเปล่า เขาบอกว่าให้ออกไปแล้วก็ปิดประตูงั้นเหรอเฮ้ย เหมือนเด็กจะหลับแล้วนะคะ โหหลับแล้วจริงๆด้วย ปิดประตูซะ โอเค แล้วก็ให้เราไปนั่งรอที่หน้าทีวีนะคะ โซฟาหน้าทีวี ไปดูกัน โอเค เหมือนเราจะเคลิ้มหลับไป คืนนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีหุย เสียงเด็กร้องไห้ ให้ไปอุ้มเด็กนะคะ ต้องกลับไปที่ห้องนอนเด็กเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยประตูเปิด เด็กไม่ได้อยู่ในห้องนอนแล้วค่ะ ทำไมเนี่ย พาเด็กกลับไปที่นอนอีกครั้ง แล้วเด็กมันไปอยู่ไหนกันล่ะ เฮ้ย คลานลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พาเด็กกลับไปที่เตียงนอนนะคะ เอาล่ะ จะเอาอะไรตุ๊กตาแมวแล้วกันเนาะ ออกไปจากห้องนี้เร็วๆกันดีกว่า ดูแล้วก็วิ่งเลย กลับไปเอ้ย เสียงเหมือนประตูเปิดอ่ะ ใครเปิดประตู เอ้า เดี๋ยวจะฟังนิทานเหรอ ฟังนิทานไม่ได้ด้วย ช่างเขาเหอะ โอเค อะไรเนี่ย เจ้าเด็กคนนี้เนี่ย ปิดปิดเปิดเปิดประตูอยู่นั่นแหละ โอเค ถึงเวลาชิลเอาแล้วค่ะ ผ่านไปได้ โอ้ ผ่านคืนแรกไปได้นะคะ ต่อไปเป็นคืนที่สองนะคะ เด็กอยากจะกินนมอีกแล้ว ขวดนมอยู่ในตู้เย็น แล้วเจ้าเด็กอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย อาจจะอยู่ที่ห้องนอนเขานะคะ อุ้ย มีอ่ะ ไม่มีขวดนมในตู้เย็น เอ้า ประตูก็ล็อก อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เสียงหัวเราะนี่มัน ปิดประตู อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีนะคะ อยู่ในนี้ไหม ในนี้ อ้าว เจอแล้ว ขวดนมลอยได้ซะงั้น อ้าว เจอเด็กแล้วค่ะ ป้อนนมซะ ก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมอีกแล้ว น่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเลย รออยู่นี่นะกันนะ โอ้ เอ้า เฮ้ย ทำไมวิ่งหนีอ่ะ แย่แล้วสิ ผ้าอ้อมวิ่งหนีค่ะทุกคน เฮ้ย เอ้าอยู่นะ จะไปไหน ขึ้นไปข้างบน หยุดนะ เฮ้ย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  จับไม่ได้สักทีนะคะ วิ่งเร็วมาก เข้ามาทำอะไรตรงนี้ เอ้า สมน้ำหน้า นี่ เวียนหัวเลยนะคะ หวังว่าเด็กจะยังอยู่ในห้องนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ พาเขาขึ้นเตียงนอน กลับไปเตียงนอนของเธอได้แล้ว Baby in Yellow วันนี้จะต้อง เล่านิทานให้ฟังหรือเปล่า นี่ วันนี้ต้องเล่านิทานด้วยค่ะ อุ๊ย อุ๊ย เป็นเรื่องของกระต่ายนะคะ
เมื่อกระต่ายมาเยี่ยม เจ้าชายตรัสว่า ถึงเวลาเล่นแล้ว แต่ดวงตาสีแดงใหญ่ของเขาทำให้เธอรู้สึกกลัว และเธอก็ไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป กระต่ายน้อยวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว กระโดดออกไป ทันใดนั้นเจ้าชายก็วิ่งมาจากข้างหลังของเธอแล้วก็ตะโกนบอกว่า หยุดเดี๋ยวนี้
อุ้ย ทำไมล่ะ ไม่อ่านต่อเหรอ เหมือนเด็กจะไม่ยอมให้เราอ่านต่อนะคะ อยากได้ตุ๊กตาอีกแล้ว วันนี้เป็นตุ๊กตาเจ้ากระต่ายแน่เลย จริงจริงด้วย อ่านต่อได้ อยากได้เจ้ากระต่าย
เจ้าชายวิ่งไล่ล่าเธอผ่านทางเดินอันมืดมิดในราชวัง กระต่ายวิ่งไปอย่างสุดความสามารถ พยายามวิ่งไปในที่ที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ เขาวิ่งจับกระต่ายไม่ได้ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ กระต่ายน้อยหลุดออกจากประตูและหายไปในทางเดิน เจ้าชายทรงร้องออกมา ข้าต้องการเพื่อนใหม่ เดี๋ยวนี้เพิ่มอีกคนนึง ข้าจะหามาให้ ไม่ต้องห่วงตอนนี้ จากมารดาของเขา โห เจ้าชายเอาแต่ใจเหมือนกันนะคะเนี่ย
เด็กก็นอนหลับแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เรากลับไปที่หน้าทีวีเหมือนเดิมนะคะ คืนนี้น่าจะไม่มีอะไรนะคะ ทุกอย่างน่าจะผ่านไปได้นะ ดูเหมือนเราจะหลับไปนะคะ
โอเค เหมือนจะผ่านคืนที่ 2 ไปได้ด้วยดีนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวให้ติดตามอีกเยอะเลยนะคะ ไว้ติดตามกันใหม่ EP หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ